เพิ่นสิมาแวะวัดเชียงทองเนาะพี่น้อง Wat Xieng Thong เข้าไปในเบิ่งก่อนเนาะ นี่หน้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ วัดเชียงทอง เด้พี่น้อง วัดเชียงทอง ทางในประมาณ 10 เมตรเนาะ เริ่มแดดสิออกได้พี่น้อง 9 โมงปลายแล้วเนาะ 9 โมงปลายแล้ว เริ่มฮ้อนๆ อากาศก็เริ่มฮ้อนมาแล้วเนาะ เห็นบ่
ฟังได้ก็ได้ ฟังนี่ก็ได้ ฟังนี่ก็ได้ นี่จะทางข้างมุมนั่นไหม ขึ้นเทิง เออ ขึ้นเทิง เออ สั้น
โอ้ย แต่มามัวทีนี้
วัดเชียงทอง
หนึ่ง สอง สาม
วัดเชียงทอง เมืองมรดกโลกเนาะพี่น้อง เออ อ้าว ก็แคมทางก็มีแบบว่าขายของแบบเป็นซูเวเนียร์เป็นหยังเนาะ แคมทางก็แบบประเภทเครื่องซูเวเนียร์ว่าซั่นซะ เครื่องฝากเนาะ เครื่องฝากของสอย อันนี้เนาะ <laughs> เพิ่นก็กำลังเริ่มเนาะพี่น้องเนาะ วัดเชียงทองไชยโรหารมัทธิบดีมหาวิหาร โอ้ จะแม่นชื่อยาวพี่น้องเอ้ย ชื่อยาวอีหลีเนาะ นี่เด้พี่น้อง วัดเชียงทอง ก็คือ วัดอยู่เวียงจันทน์ก็มีเนาะพี่น้อง กับวัดเชียงทองคือกันเนาะ เอาว่า อันนี้ก็บริเวณวัดเนาะ เอิ้น จะบ่ถ่ายบ่ปื้อวัดเชียงทอง
วัดบ้านเฮียนนั่นน่ะ บ่อนนั้นเฮ็ดอันตอนนั้นเจ้าชีวิตตาย ล้อที่ว่าเพิ่นขี่แห่
โอ้ เพิ่นก็มาฝากอยู่นี่บ่
เออ โอ้ มันคือแบบคือของเจ้าชีวิตหั้นนะ เห็นบ่ เขาสิแห่ล้านแห่
แม่น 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 สั้นๆ ขึ้น เออ
เพิ่นเก็บไว้นี่วัดเชียงทองนี่
เมียข้อยกำลังซื้อหมากเบ็งเพื่อสิสักการะบูชาเนาะพี่น้อง มาไหว้สักการะบูชา แบบว่าศิลปกรรมเพิ่นก็ สีมือก็ลวดลายดีเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเอิ้นโกดบ่ คือหยังนี่ โกดเงี้ย
นี่ Wat Xieng Thong. อันน้อยๆ วัดน้อยเพิ่นเอิ้นสิมเนาะ น้อยๆ เพิ่นเอิ้นสิมแม่นบ่ แม่น อันน้อยๆ นะ มันวัดแม่น อันนี้วัดเชียงทองนี่ ก็อยู่เวียงจันทน์นี่ก็คือมีอันนั้นเนาะ
บ่คือกัน
บ่คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็เอิ้นวัดเชียงทองคือกันเนาะ
เออ
เจ้าเคยเข้าแล้วบ่
นี่เด้ ทางนี้
เจ้าไปเลย เจ้าเข้าไป อยู่ในก็ถ่ายรูปบักหลายหม่อง เจ้าก็เข้าไป
อยู่ในก็มีหลาย
ห้ามใส่หมวก
อ้าว ปลดเกิบ โอ้ เย็นหัวเด้ข่อย
พระบางก็หลาย
เข้าไปถ่ายแม่ลูกเพชร บ่อนใดเพิ่นให้ถ่ายก็ถ่าย งามได้อยู่ใน
ว่าไป เข้าไป
อยู่หั่นมันบ่ได้ มันสูง
บ่มีแสง คือบ่
บ่มีแสงบ่ เบิ่งก่อนเด้อ มันปรับอัตโนมัติแน่ นี่เด้อ นี่ทางในพี่น้อง นี่ทางในเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่ที่ว่าเจ้าชีวิตคราวตะกี้เพิ่นขึ้นนั่งเนาะพี่น้องเนาะ รูปพระองค์ใหญ่ๆ นี่ทางในเด้อลูกเด้อ ทางในเด้อ นี่เวลาเพิ่นแห่เจ้าชีวิตนะ คราวตะกี้ ใหญ่สูงอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ພະພຸດທະຮູບ ເກົ່າແກ່ອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ບ່າວເພັດຊິເຂົ້າໄປວັດຊຽງທອງເບິ່ງເນາະ ວ່າທາງໃນເປັນຈັ່ງໃດ. ບ່າວເພັດກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຈັກເທື່ອ ມາແຕ່ກີ້ກໍຂັບລົດຜ່ານເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາທາງໃນນີ້. ມື້ນີ້ມີໂອກາດແລ້ວກໍບ່າວເພັດກໍເລີຍຊິເຂົ້າໄປເອົາວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເດີ ວັດຊຽງທອງເດີພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໃຫ້ປົດໝວກ ແລະ ປົດເກີບເນາະ ປົດໝວກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ປົດໝວກປົດເກີບເນາະ.
ເອົາວັນເດືອນປີເກີດນ້ອຍກໍຊື່ມັນ ຊື່ນາມສະກຸນຫັ້ນ ແລ້ວກໍວັນເດືອນປີເກີດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ທາງໃນຫໍພະແກ້ວ ຫໍວັດຊຽງທອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກຳລັງກາບໄຫວ້ກາບບູຊາຢູ່ເນາະ. ອີຫຍັງກໍ ໂອ້ ເພິ່ນວ່າມານົບ ໂອ້ ເພິ່ນກໍມາໄຫວ້ສັກກາລະບູຊາ. ອັນນີ້ຢູ່ໃນວັດຊຽງທອງເດີພີ່ນ້ອງ. ເຫັນທົ່ວໂລກເລີຍນີ້ ຖ່າຍອອກເຫັນທົ່ວໂລກເລີຍນີ້.
ເປັນອັນວ່າຈົບພິທີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງໃນຕາມຝາຕາມຫຍັງເພິ່ນກໍແຕ້ມຮູບແບບອັນນັ້ນແຫຼະ ອັນພຸ້ນແຫຼະ ລາຍລາວ ຄາວສະໄໝພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ເວລານີ້ກໍ 9 ໂມງ 15 ເນາະ. ອັນນີ້ຄືວ່າແດດກຳລັງອອກຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງວ່າ ບ່າວເພັດກໍຊິໄດ້ອອກຈາກວັດຊຽງທອງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສາທຸຂ້ານ້ອຍ ຂໍໃຫ້ຂ້ານ້ອຍໂຊກດີເດີ ເດີນທາງປອດໄພເດີຂ້ານ້ອຍເດີ. ອ້າວ ວັນໜ້າວັນໃນກໍມີເວລາ ຂ້ານ້ອຍຊິມາໄຫວ້ສັກກາລະບູຊາອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ. ອ້າວ ຂໍໄປກ່ອນຂ້ານ້ອຍ.
ອຳນາດການປົກຄອງບ້ານແຕ່ລະບ້ານຊ່ວຍແຈ້ງ ກັບ ປກສ ບ້ານ ຈັດຕັ້ງການປ້ອງກັນເວນຍາມ.
ກໍສະແດງວ່າທ່ຽວລອບໝົດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ອອກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຊິໄດ້ອອກທາງ ອອກໄປທາງໃດນີ້ ທາງເກົ່າບໍ່ ຫຼືວ່າ ນີ້ ນີ້ເພິ່ນຈະອອກທາງນີ້ນະ. ອັນນີ້ທາງອອກເນາະ ເພິ່ນຂຽນໃສ່ທາງອອກນີ້ exit ອອກໄປທາງອອກເລີຍ. It's okay, madam. Your picture is okay?
Yeah.
Okay. Bye. ເມື່ອກີ້ນີ້ເຂົາວ່າໃຫ້ບ່າວເພັດຖ່າຍຮູບໃຫ້ ກໍຄືຊິແມ່ນຄົນຍີ່ປຸ່ນເນາະ ເພິ່ນເວົ້າພາສາລາວບໍ່ເປັນ. ວ່າບ່າວເພັດຖາມເພິ່ນວ່າໂອເຄຢູ່ບໍ່ຮູບນະ ເພິ່ນກໍວ່າໂອເຄເນາະ. ນີ້ກໍທາງອອກເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກໄປວ່າ ທາງອອກນີ້ອອກໄປ ໂອ້ ລົດເພິ່ນຈອດຖ້າຢູ່ລຸ່ມນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ໄປຝັ່ງແຄມນ້ຳເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລົດເພິ່ນຈອດຖ້າຢູ່ລຸ່ມນັ້ນເດ້ ຝັ່ງແຄມນ້ຳເລີຍ. ໂອ້ ເອົາ ສາວເປົ້າຢູ່ໃສຄັນຊັ້ນ ຄືບໍ່ທັນເຫັນ? ມື້ອື່ນນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊ່ວງ ແຕ່ວ່າມື້ຮືເນາະພີ່ນ້ອງ ວັນທີ 26 ນະ ຕາມບ່າວເພັດຮູ້ຈັກເນາະ ບໍ່ແມ່ນວັນທີ 25 ວັນທີ 26 ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ 26. ພວກເມຍຊິຫາຂອງທີ່ວ່າໄປກິນນຳລົດເນາະ ທີ່ວ່າຂອງອັນນະ.
เอาเจอกันในโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บาย.